สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีชนนะครับ วันนี้เรามีสิ่งดีๆนำมาเสนอกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกล้วย ซึ่งทางรายการชอบมากๆนะครับ วันนี้มีคำถามหลายคำถามนะครับที่ถามเกี่ยวกับกล้วย เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อประโยชน์หรือคุณค่าทางโภชนาการเกี่ยวกับกล้วยนะครับ มีคำถามถามว่ากล้วยปิ้งเนี่ยนะครับ หากว่าปิ้งแล้วเนี่ย คุณค่าทางโภชนาการเนี่ย จะสูญเสียหรือหายไปหรือเปล่า ผมก็ไปค้นหาข้อมูลนะครับจากสถาบัน วิจัยต่างๆก็ได้พบว่า กล้วยที่ปิ้งเนี่ยนะครับ คุณค่าทางโภชนาการที่สูญหายไป ก็อาจจะมีเพียงวิตามินซีนะครับ เมื่อถูกการเผาหรือใช้ความร้อนวิตามินซีก็จะสูญหายไป แต่ว่าในส่วนของกล้วยที่โดนความร้อนต่างๆก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยกับความร้อนเนี่ย เวลาโดนความร้อนมากๆก็จะสูญสูญหายไปแต่วิตามินตัวอื่นๆนะครับไม่ว่าวิตามินดี ต่างๆนะฮะก็ หรือว่าโปรตีนหรือกรดอะมิโนต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยฉาบกล้วยสารพัดนะครับกล้วยนึ่งกล้วยอบอะไรต่างๆคุณค่าทางโภชนาการ ก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ กล้วยน้ำว้าเนี่ยนะครับมีโปรตีนและมีกรดอะมิโนอาร์จินีนและฮิสตาดีน ก็ซึ่งมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของทารกด้วยนะครับยังมีวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายมากมายดังนั้น คุณค่าทางโภชนาการของกล้วยเนี่ยค่อนข้างจะมากมายทีเดียวนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า กล้วย มีสรรพคุณทางยา เนี่ยนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับโดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าวันนี้นะครับ กล้วยเนี่ยครับช่วยบรรเทาอาการเจ็บ คอและอาการเจ็บหน้าอกจากการไอนะครับ อย่างไอแห้งๆนะครับรับประทานเลย นะครับวันละ ห้าหก ผลจะช่วยให้อาการระคายเคืองลดน้อยลงได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับผู้ที่มีเรื่องกลิ่นปากนะครับ ก็จะทำให้ลดกลิ่นปากได้ดี ก็วิธีการรับประทานก็คือทานกล้วยน้ำว้านะครับหลังตื่นนอนทันทีเลยครับแล้วค่อยแปรงฟันนะครับ ทานกล้วยน้ำว้าก่อนแปรงฟันนะครับจะช่วยลดกลิ่นปากได้นะครับ แล้วก็ สำหรับผู้ที่มีอาการ ท้องผูกนะครับก็จะเป็นยาระบายแก้ท้องผูก หรือระบบขับถ่ายหลายๆคนไม่ปกตินะครับวิธีรับประทานก็คือ ทานกล้วยน้ำว้าสุกนะครับ หนึ่งถึงสอง ผลก่อนนอนนะครับและดื่มน้ำตามมากๆจะช่วยให้ถ่ายท้อง ได้ดีในวันรุ่งขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็แปลกนะครับ ช่วยแก้ท้องเดินหรือท้องเสียได้ นะฮะอ่า อย่างกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะครับก็รู้กันโดยทั่วไปนะครับว่ามีสารเทนนินนะครับซึ่งสามารถช่วยรักษาอาการท้องเสียแบบไม่รุนแรงได้นะครับโดยกล้วยน้ำว้าเนี่ย นำกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะครับหามๆนะฮะก็คือแบบไม่ไม่สุกมากมาปลอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับใส่น้ำพอท่วม นะครับต้มนานประมาณครึ่งชั่วโมงดื่มครั้งละ ครึ่งถึงหนึ่งแก้วนะฮะให้ดื่มทุกครั้งที่ถ่ายนะครับหรือทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงใน สี่ถึงห้า ชั่วโมงแรกหลังจากนั้นก็ดื่มทุกๆ สามถึงสี่ ชั่วโมงเอาวันละสามครั้งนะครับก็จะ เบาได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ช่วยรักษาโรคกระเพาะได้นะครับ เรื่องโดย ใช้กล้วยน้ำว้าดิบนะครับ ตรงนี้ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรโอกาสหน้าเราจะนำมาเสนอนะครับแต่ครั้งนี้เรายังไม่รู้กระบวนการการผลิตนะครับ แล้วก็เปลือกกล้วยน้ำว้านะครับแม้แต่เปลือกนะครับกล้วยน้ำว้าสุกนะครับช่วยบรรเทาอาการคันนะครับอันเนื่องมาจากแมลงกัดต่อยและผื่นแดงนะครับจากอาการ คันได้เนื่องจากมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อราและต้านเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนองได้นะครับ เรารู้สรรพคุณของกล้วยน้ำว้าอย่างนี้ดีมากๆเลยนะครับเราจะมัวช้าอยู่ทำไมนะครับ เรารีบไปหากล้วยมารับประทานกันดีกว่านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนี่คือรายการวิถีชนครับนำสิ่งดีๆมาอีกแล้วครับท่าน